อสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ3จังหวัดด้วยกันยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับแล้วก็สำหรับผลสัมฤทธิ์นะครับจากการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีใน3วัน2คืนนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะสร้างโอกาสกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยวใช้เศรษฐกิจนำการพัฒนาควบคู่กับความมั่นคงสร้างสันติสุขในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนครับ ภายหลังที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับพร้อมคณะเดินทางร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับภายใต้โครงการเที่ยวใต้สุดใจที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหัวใจสำคัญของการเดินทางลงพื้นที่นะครับก็คือการสร้างโอกาสเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เจริญเติบโตพร้อมกับยกระดับการท่องเที่ยวส่งเสริมการค้าการลงทุนผลักดันให้ประชาชนมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะเชื่อว่าเมื่อเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ดีขึ้นชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็จะยกระดับมาตรฐานที่สูงขึ้นสันติสุขในพื้นที่ก็จะเกิดขึ้นมาตามลำดับบ้านเมืองใดที่เศรษฐกิจดีสมัครสมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวผลประโยชน์กระจายไปสู่รากหญ้าอย่างทั่วถึงประชาชนบ้านเมืองนั้นก็จะหวงแหนและรักแผ่นดินบ้านเกิดพร้อมจะปกป้องไม่ให้บุคคลใดหรือกลุ่มคนใดมาทำลายบรรยากาศความสุขไปได้ซึ่งแน่นอนว่าการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดชายแดนภาคใต้จะต้องทำควบคู่ไปกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเหตุการณ์ความไม่สงบความรุนแรงต่างๆจะต้องลดลงเพื่อหนุนเสริมนโยบายทั้งสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกัน ก็ถือว่าเป็นการลงพื้นที่นะครับของนายกรัฐมนตรีที่มีการไปเยือนสถานที่สำคัญต่างๆนะครับแล้วก็เป็นการไปสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนชาวไทยเองนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาตินักลงทุนชาวต่างชาติเองนะครับให้เห็นว่าที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีแง่มุมต่างๆนะครับที่น่าสนใจน่าลงทุนอย่างท่านนายกบอกตอนนี้กำลังจะสนับสนุนเรื่องของอาหารฮาลาลนะครับให้ไปเปิดตลาดด้วยที่มาเลเซียนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ในการผลิตอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนให้กับเศรษฐกิจครับ
อืม